สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainne NG ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Elf Valley อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการออกจากกิลด์เนาะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่าต้องไปกดตรงไหนนะคะ เราเข้ามาที่กิลด์ก่อนเลยค่ะ นี่ตรงนี้เนาะ เข้ากิลด์นี่ แล้วเรามาดูช่องที่สองอ่า จัดการกิลด์ค่ะ ที่เป็นรูปปราสาทนะ เข้าไปแล้วนี่ค่ะ ออกกิลด์ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะ อืม แน่ใจไหมว่าจะออกจากกิลด์ เราก็กดยืนยันไปเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ออกนะ <laughs> มาบอกวิธีการเฉยๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย